อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชานะฮูไวยากรณ์กันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอัลจุมละตุลฟิอลียะตุอัลจุมละตุลฟิอลียะห์เนี่ยก็คือประโยคที่ขึ้นต้นด้วยกับเฟียคำกริยานั่นเองนะคะ ซึ่งประโยคที่ว่าประกอบด้วยกับเฟียและฟาแอนเนี่ยเราจะเรียกว่าจุมละฟิอลียะห์ เดี๋ยวเรามาดูอัมซิละห์กันนะคะ อัมซิละห์นะคะมาดูข้อแรกนะคะก็คือคำว่าอาวะซิบุแปลว่าหมาป่านั้นได้หอนอาวาเนี่ยเป็นเฟียนะคะตัวนี้เป็นเฟียเนาะแล้วต่อหลังจากอาวาอัลซิบูคำอิสมุนตัวนี้นะคะก็คือฟาแอนนั่นเองประโยคแบบนี้นะคะเราจะเรียกว่าจุมลาฟิอลียะเพราะว่าเขาเนี่ยขึ้นต้นด้วยกับเฟียนั่นเองต่อมานะคะเรามาดูตัวอย่างที่2นะคะก็คือยัสกุตุซัลจูหิมะนั้นกำลังตกหิมะกำลังตกนะคะยัสกุตุเนี่ยเป็นเฟียมุดอเราะแล้วก็อัสซัลจูนะคะเป็นอิเซมตัวนี้เป็นฟาแอนนั่นเอง เข้าใจง่ายเลยนะคะก็คือรู้เลยว่าคำนี้เป็นเฟียเนาะ ต่อมาข้อที่3นะคะก็คือคำว่าคู <coughs> มาค่ะ คูซิลกิตาบะคูซิลกิตาบะนะคะท่านจงหยิบหนังสือเล่มนั้น คุสเนี่ยเป็นเฟียซึ่งเฟียตัวนี้นะคะคุสเนี่ยเป็นเฟียอัมเป็นเฟียที่บ่งบอกถึงกริยาคำสั่งใช้ว่าจงทำอย่างนั้นนะจงกระทำอย่างนั้นนะจงกระทำอย่างนี้นะซึ่งตัวนี้นะคะเราจะแปลว่าท่านจงหยิบ แล้วอัลกิตาบะตัวนี้นะคะตัวนี้ไม่ใช่ฟาแอนนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นมัฟอูลุมบิเพราะว่าสังเกตเลยว่ามันเนี่ย นัสนะใส่สระฟัตฮะนะเอ้าแล้วฟาแอนอยู่ไหนล่ะฟาแอนนะคะก็คือดอมีร <coughs> มานะคะ ฟาแอนนะคะก็คือดอมีรที่ว่าซ่อนอยู่ในตัวคุสตัวนี้นะคะที่แฝงอยู่ในตัวคุสตัวนี้ก็คือดอมีรอันตานะคะที่แปลว่าท่านที่ซ่อนอยู่ในตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะแปลนะคะก็คือท่านจงหยิบหนังสือเล่มนั้น ตัวนี้เป็นเฟียแล้วก็มีฟาแอนอยู่ข้างในนี้แล้วก็อัลกิตาบ้านะคะเป็นมัฟอูลุมบิเพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะคือจุมลาฟิยลียานะคะเพราะว่าขึ้นต้นด้วยกับเฟียค่ะต่อมาข้อที่4นะคะอุนซุรินมิสกีนาท่านเนี่ยจงช่วยเหลือผู้ที่ขัดสน ท่านอีกแล้ว อุนซุร <coughs> อุนซุรนะคะ เป็นเฟียอัม เป็นเฟียที่บ่งบอกถึงการ สั่งใช้ให้กระทำนะคะตัวนี้นะคะจะมีอันตาซ่อนอยู่เหมือนกันเป็นดอมีรอันตาที่บ่งบอกว่า ก็คือเราจะแปลว่าท่านจงช่วยเหลือผู้ที่ขัดสนมีดอมีซ่อนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดอมีเนี่ยซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยฟาแอนนะคะก็คือซ่อนอยู่ในตัวเฟียเลย แล้วก็อัลมิสกีนานะคะก็เป็นมัฟอูลบิเพราะฉะนั้นนะคะข้อ3ประโยคนี้นะคะขึ้นต้นด้วยกับเฟีย เราจะเรียกว่าจุมลาฟิยลียาค่ะต่อมาข้อสุดท้ายนะคะเรามาดูตัวอย่างที่5กันเลยนะคะตัวอย่างที่5ก็คือนามัลวะละดูนามัลวะละดู <coughs> เด็กได้นอน อันนี้ประโยคง่ายๆเลยนะคะอัลลอฮ์มาค่ะ เด็กนั้นได้นอนนามานะคะเป็นเฟีย นามานะคะเป็นเฟีย เป็นเฟีย แล้วก็อัลวาลาลูเนี่ยเป็นฟาเอล นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคนี้นะคะก็คือ เป็นจุมละฟิอลียานะคะ เพราะว่าเป็นประโยคที่ประกอบด้วยกับเฟียและฟาแอลนะคะ เราจะเรียกว่าจุมละฟิอลียาค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์